ก็มาพบกับพี่คนเดิมนะครับผม Star Fruity CH นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนั่นเองนะครับผมคือ สปีดวากอนเข้าตู้นั่นเองนะครับผมก็ พี่นะครับก็จะไปสุ่มเอาสปีดวากอนมานั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมเพชรมาที่ น่าจะ 15,000 นะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผมว่าเข้าตู้จริงหรือเปล่า เฮ้ยสปีดวากอนเข้าตู้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่า 15,000 เนี่ย พี่จะได้ speed สักตัวไหม ไป เราจะไปดูกันนะครับผมไป10 ครั้งแรกครับ คือแบบพี่ลุ้นให้มันแบบว่าหมดไม่เยอะเฮ้ยเฮ้ยไอเชี่ยไอเชี่ยคลิกเดียว ไอเชี่ย ไอเชี่ยดวงอย่างตึงอะครับน้องๆก็ ไอเชี่ย กูแลกมา 15,000 ไอเชี่ยช็อกเฮ้ย what ไอเชี่ยแบบฮะ เฮ้ยพี่ฝันปะเนี่ยไอเชี่ย ไอเชี่ย ไอเชี่ยอย่างตึงอะครับน้องๆก็แบบว่าตึงเกินนะครับ ก็เดี๋ยวอัพไปด้วยเลยแล้วกัน นะครับ ไปเดี๋ยวเราอัพไปเลยนะครับผม ยังไงแล้วพี่ว่ายังไงเราก็ต้องได้ใช้นะครับผมสปีดวากอนก็ พี่จะ ปั้นไปเลยนะครับผมแล้วก็น้องๆบางคนยังไม่รู้นะครับผมว่าวิธีอัพ ตัว EXP เนี่ยอัพยังไงก็คือทับ E นะครับผม E V O L V E นะครับผม นี่คือตัว Evo EXP นะครับผม นี่นะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม มันก็จะรวมตัว EXP ทั้งหมดที่น้องๆมีนะครับผมให้เป็น 4 ดาวเฮ้ยเป็น 5 ดาว นะครับผมอัพให้มันขึ้นเป็นตัว 5 ดาวนะครับส่วน 6 ดาวน้องๆต้องไปทำเองนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ได้ EVO ให้นั่นเองนะครับ น้องๆต้องไปทำเองนะครับผมเฮ้ยแต่พี่แบบ ไอเชี่ยทีเดียว คลิปประวัติศาสตร์ ไอเชี่ย อุ้ยคลิปนี้คำหยาบหลุดบ่อยหน่อยนะครับผมพอดีว่าพี่ดีใจมากนั่นเองนะครับผม ได้สปีดวากอนมาในแบบว่า1คลิก 1คลิกเท่านั้นนะครับผมสปีดวากอนนะครับ ก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ยังดูพี่อยู่นะครับยังไงก็ บ๊ายบายครับ